ดาวดวงไม้เป็นโชคอนันต์และก็เทพธิดาพรครับ
ทีมงานส.พรพิมลครับ
เดี๋ยวบั้งไฟที่8นะครับรวมบนฐานครับ
เทพลักกี้ครับ จากสหธาตุครับเครื่องใน เมื่อนี้บ่ได้
ครับ
ตุหางกับสร้างเผือกเลยครับเพราะว่าสร้างเผือกเพิ่นบ่สู่ เวทมื้อนี้ก็เลยยังแก้มือบ่ได้ครับแก้มือบ่สำเร็จ ด้านบนก็ตกแต่งบั้งไฟไปครับด้านล่างก็ เจรจากันไป ส.พรพิมลครับ จับหางอยู่นั่นคือเทพลักกี้นะครับ ตกแต่งให้ดีตกแต่งให้งามครับตกแต่งให้ได้มาตรฐานครับส.พรพิมล กลับมา เบิ่งส.พรพิมลครับ เมื่อกี้นี่ผู้เจริญเพิ่น จุดไปแล้ว ส.พรพิมลครับกำลังตกแต่งบนฐานครับ แต่งให้ดีแต่งให้งามครับแต่งให้ได้มาตรฐานครับ
เป็น
ส.พรพิมล
บั้งไฟออกจากฐานนิ่งๆแล้วก็ล่ำดาบไหลรอบลงตัวไหลครับ ฝ่ายควันทุนบอกความว่า ลอยลุงเวียงลุงเวียงที่นั่นพี่น้องนะครับ เบิ่งกันไปครับ จากวางจะเข้าที่วางยังจะคอยเบิ่งไปอีก
นั่งต่อเพิ่นครับเอาแบบๆกับพ่อครับ
โพเจริญ
แบบๆนะครับ
เบิ่ง องศาที่บั้งไฟอยู่กับตัวเลขที่คุยนะครับ เบิ่งแล้วก็ไปส่งเสียงห่างนะครับ เพราะว่าการเดินทางมันสะดุดก่อนนะครับแต่ทั้งนี้และทั้งนั้นก็ เบิ่งไปอีกจังหวะจะเข้าพี่น้อง
กับ120คะแนน ร่วม สนุกมากครับมา
ส.พรพิมลครับอยากร่วมสนุกครับ
หน้าฐานเลยครับหน้าฐานเลย
มีเงิน
คอยดูเบิ่งกันอยู่ฝ่าขาวเป็นกลุ่มเป็นก้อน
อยู่ 80,000 บาทครับ ราคาแรกครับ ตอนนี้กำลังไม่ต่อครับสอดใส่แล้วครับ
ฝาขาวมันจะมีฝาเข้าเป็นชั้นเป็นชั้นล่องนะครับ
แล้วก็จะเป็นการ ล็อกไม้ต่อใส่ไม้หางครับ
ตามลงมา เติม275
เมื่อนี้ไปทางบั้งไฟบ่ผ่านละครับหลาย
ได้50 90ครับเชิญ
140,000 บาทครับ
กับสพพิมล
50-90 ครับส.พรพิมล ส.พรพิมลครับหน้าที่ระทึกใจกำลังจะเกิดขึ้นครับ บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทานครับ บอกกล่าวแม่นางธรณีหน่อยครับ
บักลาบวกด้วยมันบ่
กับที่ของที่งานสอพรพิมล กับตอนนี้ทางที่งานที่เลี้ยงหลังจากขอพรจากเจ้าที่เจ้าทาน นะ หลังจากนั้นเป็นหน้าที่ของงานอาจหน้าที่ของที่งานหนุ่มเมืองศรี กับของดีจากศรีสะเกษ ขอให้โชคให้มาเด้อลูกหลานน้องลุงเลย เรียบร้อยแล้วนายเนาะ กราบเรียบร้อยนะครับ ลักกี้ยกมือครับ กราบเรียบร้อยนะครับท่าน ส.พรพิมล ขึ้นสูงสูงลงซาซาตกใจใจในที่หลาย คุณทำได้ไหม ขอให้งานจงโชคดี
3 2 1 ไป ไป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 
ยาวไปยาวไป
ไป
ไปได้ครับที่รี่เลยครับ
มันเป็น
โอ้ยงึงงัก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 อยู่ครับ
มันเป็น
ต่างลำได้ไปอาลาครับส.พรพิมลครับ
ที่นี่เลย
ที่รี่เลยครับ
โยก
โอ้โยกตีลังกากลับขึ้นมาอีกรอบนึงครับ
นี่ล่ะของมัก มันได้เปรียบแต่มักแห้ง
40
ครับ จุดหมายเป้าหมายคือ นอกพุ่ม
แงนข้อตั้งเลยนะครับนี่ โอ้ยข้อบังไฟครับ
รับทราบรับทราบ
สวยงามมากครับ วางหางเรียบร้อยครับ
วางหาง
แงนข้อตั้งเลยครับ
หางดีครับ
หางยังครับ
หางดีครับ
สวยงามมากๆครับ
เบา ปลายควันสุดๆแล้วก็มีเบาด้วยนะครับ
โอ้ตาโบซุ่มนี่ปวดติดเลยครับ
ไอ้มึงบอกไปแม่บอกมึงจะมาบอก
เบาและก็เบานะครับ
ครับ 90
ออกมาประมาณ2 ว่า คอยอยู่คอยเคลื่อนเบาๆนิ่ม
ว่าสิมาชนหางแก่มือกับช้างเผือกมือนี้เพิ่นกับบ่ชนน้ำครับเพราะว่าแพ้ช้างเพิ่นบ่มา
ดีขวางได้ หลุดหลอดออกจากกลุ่มควันแล้วเป็นฝ่าเป็นเพิ่มนะครับ
ก็เลยได้ จุด ใส่ราคาหน้าฐานครับมือนี้
เบา
ส.พรพิมล มือหน้าต้องมีมือล่างตาครับกับช้างเผือกนะครับ
หางเป็นโมตอนนี้ มันก็จะหน่อยแต่เวลา
เบา
มันก็ฮอกก็ขึ้นเนาะ
สูงครับ ส.พรพิมล เทพลักกี้สร้างสรรค์ครับ
อยู่ในกลุ่มควันที่ร้อยโตนะท่าน
200พันไปครับอยู่ในกลุ่มควันนี้ร้อยตัวนะครับ
กลุ่มใหญ่ครับด้านบน
ฟ้านี่รั้วแห้งครับ
ขอบคุณกองพัฒนวาไอ้ลงรูปหล่อนะครับซื้อน้ำนะครับมาให้กับทีมงานด้านนอกจะไหลหนองไฟ
แสงแดดบ่มีครับ เป็นออกครึมๆครับก็เลย ซุ่มก็บ่เห็นครับเพราะว่าบั้งไฟนี่ตัวน้อยครับไปไกลน้ำลมก็พัดไปไกลน้ำครับลมแห้ง
น้ำได้คนซื้อได้บอล ไม่บอกว่าควร เดี๋ยวมา
ฟังเสียงเอาครับ
ให้ตัวพ่อเยี่ยมผมประกาศใส่
ถึงควันไล่ตั้งนะครับถึงควันไล่ต่างๆพี่น้อง
ฟังบรรยากาศด้านล่างครับ
หมุนเบียดหมุนวนครับถึงควันลงมาเรื่อยๆนะครับ ไปดูทางมาฝั่งขวาครับ
ทีมงานสร้างกับ รุ่นเชียร์อยู่หลังฐานหมดแล้วครับ
250 ผ่าน
250คะแนนผ่านไปครับ สดใสนะครับ50 90 50 400ครับ
อนาคตสดใส
แล้วแต่ สิเบากันครับหลายเลขหลายราคาครับ ไปน้ำลมอองลองนะครับ
จากการขึ้นไปประวัติว่า
เบาแห้งครับ
เขานำตัวไหนกัน ลำเบากับเบิ้งได้นะครับ 28 อ่ะเบิ่งกันไป
เบามากๆครับ
อีกเจ้าจะเป็นตัวมาหา
ส. พรพิมลครับ
นะครับไล่ขวาง
เด็กดีขวางดีท่าน กระแสลมเป็นตัวพัดมานะครับ
เมบดีขวางดีครับ ลอยตำลมปิวตำลมเบาๆครับ
ลอยตามลมเคลื่อนตามลม
340 กับผ่านแล้ว
340 คะแนนผ่านไปครับ
หลุดรอดผ่านกลุ่มควันบางๆ
เหลืออีก 65 คะแนนครับ กับเป็นตังกันถ้วนหน้าแล้วครับ
หัวหางสลับซ้ายขวาไปมาครับ ปลิวตามลมลอยตามลมไปเรื่อย เบาๆ
ย่างมาเบิ่งทีมงานอาจารย์สร้างครับ ทีมงานอาจารย์สร้าง ทีมงาน ส.พรพิมลครับ
ลุ้นอึ่งเด้อ ลุ้นอึ่งเด้อ
ลุ้นมาเชียร์ครับ ดูกันที่อึ่งเลยครับ
ครับแล้วนะครับ
อึ่งนำอยู่แค่ 428 ครับ น่าจะข้าม
รอยกกันมานะครับ เป็นฝาเทาเป็นชั้นเป็นชั้นนะครับ
ข้ามอึ่งไปไกลนะครับ
ครับผม เทาเป็นชั้น แล้วจะมีขาวเป็นช่อง สลับสับเปลี่ยนกันนะครับ เกิดมาจะเป็นเทาหนาๆ นะครับ จากแยกง่ายๆ มันจะเป็นเทาหนาๆ นะครับ
มาตรฐานมากๆ ครับ สำหรับค่ายนี้ครับ ส.พรพิมลครับ ปีนี้พลาดยากครับ ปีนี้มีแต่ 400 ครับ
เทาแล้วมีเส้นขาวเส้นล่างนะครับ
พลาดนี่คือแพ้อยู่บ่กี่บั้งครับ นอกนั้นก็มีเจ้านี่ก็บ่กี่บั้งครับ แต่ว่าส่วนมากนี่สิไปทางเขียวครับ
เยอะเรื่อง
ไปทางหมานๆ นะครับ หลายครับ
ตามลงมา
ฟังเวลาสุดท้ายครับ
450
450 คะแนนครับ ทีมงานสร้าง ทีมงาน ส.พรพิมลครับ 450 คะแนน
ขอบคุณมากนะครับที่ซื้อน้ำมา